สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
โตโน่ ควงณิชาทำบุญกฐิน เผยไม่เรียกแฟน ลั่น คนจะรักใช้คำไหนมันก็รัก ซึ่งโตโน่ ภาคิน พระเอกชื่อดังให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่ชวนนางเอกคนสนิท อย่างณิชาไปทำบุญทอดกฐินที่จังหวัดอุดรธานี ก่อนจะพามาเที่ยวบ้านเกิดที่จังหวัดขอนแก่น โดยเจ้าตัวได้บอกว่าไปทำครั้งนี้อิ่มบุญอิ่มใจมาก ณิชาเขาไปมาทุกครั้งนะ ไปมาสามครั้งแล้ว นี่น่าจะครั้งที่สี่ครับ เขาก็ชอบบรรยากาศบ้านๆ เขาขอให้เราพาไปซื้อโรตี เพราะมันมีโรตีเจ้าอร่อยของบ้านเรา แล้วเราก็พาไปซื้อ เพราะเขากับคุณแม่ ชอบกินของหวาน กินเย็นตาโฟอะไรแบบนี้ ส่วนสถานะคำว่าแฟนเมื่อไหร่จะใช้สักที ผมว่าผมไม่รีบนะ ผมไม่รีบเลย แล้วผมก็คิดว่าสถานะหรือคำพูด ไม่สำคัญเท่าการกระทำ อีกอย่างน้องก็ยังมีเส้นทางที่ดีในวงการบันเทิง โดยนักข่าวได้ถามต่อไปว่า แต่ในความรู้สึกคือเป็นแฟนกันไปแล้วใช่ไหม โดยหนุ่มโตโน่ได้บอกว่า ผมไม่บอก คือผมไม่ได้ไปคุยกับเขาเลย ไม่เคยคุยกัน ว่าเราเป็นอะไรกัน เรารู้แค่ว่าเราเป็นเพื่อนร่วมงาน เราทำงานด้วยกัน เราทำให้เต็มที่นะ ส่วนชีวิตจริงถ้ามันมีสิ่งดีๆ เราช่วยกันทำ เขาส่งเสริมผมดี เป็นกำลังใจที่ดีให้ผมมากๆ ทั้งเรื่องการว่ายน้ำ การเก็บขยะ เขาคอยให้กำลังใจผมเสมอ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีพลังตรงนี้เราคงไม่มีแรงไปทำเพื่อคนอื่นเหมือนกัน เขาเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดครับ ถามว่าที่สุดไหมมันก็มีแม่ มีแฟนคลับ แต่เขาคือหนึ่งในคนสำคัญ นั่นเองล่ะค่ะ